ส่วนการแก้ไขปัญหาแรงงานประมงนะคะ โดยประมงจังหวัดสงขลาได้นำร่องเปิดศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าแจ้งออกของเรือประมง เพื่อแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ และการทำประมงผิดกฎหมาย นายชัยวัฒน์สิรินุพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าแจ้งออกของเรือประมง ที่บริเวณท่าเทียบเรือกรมประมงอำเภอเมืองสงขลา นายก่อเกียรติกุลแก้วประมงจังหวัดสงขลากล่าวว่าได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิ ทัพเรือภาคที่ 2 สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค ตำรวจน้ำและตรวจคนเข้าเมืองสงขลา จะตั้งศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าแจ้งออกของเรือประมง ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมุ่งแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ และการทำการประมงผิดกฎหมาย ตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาการประมงของไทย เพื่อควบคุมและเฝ้าระวังการทำการประมงของเรือทุกประเภท จะทำระบบติดตามตำแหน่งเรือ ป้องกันการทำประมงผิดกฎหมาย ซึ่งกำหนดให้จัดตั้งศูนย์ในพื้นที่จังหวัดชายทะเลจำนวน 26 แห่ง นำร่องจังหวัดสงขลาเป็นแห่งแรก ก่อนขยายไปในพื้นที่จังหวัดชุมพร ระนองและภูเก็ต เบื้องต้นเป็นการขอความร่วมมือชาวประมง จากนั้นจะกำหนดเป็นมาตรฐานที่มีผลบังคับตามกฎหมาย เพื่อกำหนดให้เรือประมงทุกลำต้องได้รับอนุญาตก่อนออกทำการประมง และก่อนเข้าเทียบท่าหลังจากเสร็จสิ้นการทำการประมงแล้ว